โอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miw Gaming นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมานี่นะผมมารีวิวเครื่องบินลำต่อไปนะผมก็คือเฮลิคอปเตอร์ AP Fujin นะผม ไม่รู้ Fujin หรือ Fujin นะครับ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับเฮลิคอปเตอร์ของญี่ปุ่นนะผมลำนี้เลย ออกแนวรูปทรงเหมือนเอเลี่ยนหน่อยนะผมลำนี้แบบไม่เหมือนไม่ใช่ฮออะ เป็นฮอพิลึกกึกกือกันไม่รู้แบบเท่ๆดีเหมือนแบบเอเลี่ยนแมงป่องนะครับผม มาผมจะเราไปดูค่าสถานะกันดีกว่าครับผมว่าค่าสถานะมันจะแรงหรือเปล่ามันจะโหดหรือเปล่านะผมไปไปชมกันเลยอ่าแล้วผมมาค่าสถานะของฮอญี่ปุ่นลำนี้นะผม ความแข็งแรงอยู่ที่หนึ่งหมื่นสิบหน่วยนะผม ก็คือถือว่าเลือดเยอะอยู่นะผมหนึ่งหมื่นกว่าเลยนะหมื่นสิบส่วนความเร็วก็แปดสิบจุดเก้าน็อตนะผมก็ถือว่าก็เร็วอยู่นะผม เร็วเลยแหละ แต่ว่าอาจจะเร็วไปมาก ประมาณสักห้าร้อยสี่สิบน็อตได้มั้งผมอันนี้ห้าร้อยสี่สิบน็อตส่วนความคล่องแคล่วก็สี่สิบห้าจุดห้าผมก็ถือว่าเลี้ยวเลี้ยวค่อนข้างปานกลางไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เร็วเลี้ยวเร็วหรือว่าเลี้ยวช้าเกินไปนะครับผมโฟเรดาก็สิบจุดสี่กิโลเมตรถือถือว่าเรดาร์ไกลอยู่นะสิบจุดสี่กิโลเมตรนะครับผมส่วนโฟน่าหนึ่งจุดหกศูนย์กิโลเมตรผม ก็คือเหมือนฮอทั่วไปผมหนึ่งกิโลหกสิบเมตรนะครับแป๊บเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปชมการเล่นจริงกันดีกว่าผมว่าผมจะเอ้ยไม่ใช่ดิผมจะไปทดสอบให้ดูนะผม <laughs> ว่า damage มันเท่าไหร่อะไรยังไงนะผมไปไปชมกันเลย มาครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากปืนกลของมันก่อนเลยผมว่าปืนกลมัน damage เท่าไหร่นะครับผมไปมียี่สิบลูกนะผม เอ้ยสามสิบลูกดิ ใช่ปะเดี๋ยวน่าน่าจะสามสิบสี่สิบเนี่ยนะผม damage มันรวมเอาไม่ไม่ไม่ <laughs> เออครับมีสามสิบห้าลูกครับสำหรับปืนปืนปืนญี่ปุ่นอันนี้มิมิติ critical นะผมปืนนี้มิติ critical ด้วยเนี่ยครับหมื่นสองแปดเจ็ดศูนย์นะผมถ้าเกิดติ critical นะ ต่อไปก็ปืนไฟฟ้าของมันนะผมปืนไฟฟ้าญี่ปุ่นเลย มีห้าลูกนะผมติด critical ได้ผมลำนี้ แต่ว่าเมื่อกี้มี damage จากกิจกะด้วยมันเลยเพิ่มนะผมจะประมาณหมื่นเก้านะผมคือปืนนี้สามารถมีกระสุนไม่อั้นนะผมเติมไม่อั้นเหมือนปืนกลเลย ต่อมาก็อันนี้นะผมไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่นั่นแหละอันนี้ดีกว่า ต่อมาก็จรวดนะผมจรวดฟูจิน เอ เอฟ เอ็ม นะครับผมจรวดนี้เลย มีสี่ชุดนะผม กดหนึ่งครั้งออกสอง burst นะผมจรวดนี้กดหนึ่งครั้งออกสอง burst เลย ก็ถือว่าแรงอยู่นะผมเดี๋ยวเรามาอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้มีกิฟกลับมาด้วย หมื่นแปดผมโอเค สองลูกหมื่นแปดนะผมมีสี่ลูกนะผม ต่อไปก็จรวดเนี่ยผมจรวด A A G M หนึ่งหนึ่งหนึ่ง A R นะผมเป็น A R มีสี่ลูกนะผมสี่ชุด สี่ชุดนะผมเอาเรามาเราเมื่อกี้มี damage กิฟกลับมาด้วย สี่ชุดกดหนึ่งครั้งออกสอง burst นะผมตัวนี้ โอ้โหอันนี้ก็มาตามเลยเนาะ เอาหนึ่ง <laughs> damage มันไม่คงที่เพราะไอ้กิฟกะมาด้วยเนี่ย อ๋อแปดพันผมโอเคแล้วเมื่อกี้แบบแรกแปดพันแปดพัน สองลูกแปดพันนะผมมีฟรีชุด ต่อมาก็จะรวด เอ เอฟ เอ็ม หนึ่งฟรีนะผม หมื่นสองนะผมก็ถือแรงอยู่นะผมจรวด อันนี้มีสองชุดนะผมสองชุดกดหนึ่งครั้งออกสองเบอร์นะครับผมจรวด A G M หนึ่งหนึ่งฟรีนะผม ต่อไปก็จรวดเนี่ยผมก็คือจรวดที่เป็นไกด์เลเซอร์นะผมจรวดที่นำวิถีด้วยเลเซอร์ของญี่ปุ่นนะครับ นั่นคือจรวดเนี่ยผมจรวดจรวด เอ จี อาร์ ยี่สิบนะครับ มีสี่ลูกครับผม มีมีสี่ลูกแล้วก็มีหกชุดนะผมกดหกชุดกดหนึ่งครั้งออกสี่ลูก เอาเข้าไปเต็ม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  <laughs> ลำนี้ลำนี้ ไอ้กิฟกลับมาด้วยผมมันเลยไม่ค่อยไม่ค่อยเสถียรเลย ลากขึ้นก่อน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยผมหนึ่งหมื่นพันเก้าร้อย ถือว่าแรงอยู่นะผมตัวนี้แรงแรง เดี๋ยวผมลองยิงทั้งหมดให้ดูนะผมว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับแบบแบบว่าหนึ่งคอมโบเลยนะ หนึ่งคอมโบเลย อืมก็แรงอยู่ด้วย ก็เหยียดเหยียดแฟนนะผมตัวปืนนี้ก็เหยียดแฟนอยู่นะ แรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ ประมาณสองแสนกว่านะผม ถ้าเกิดไม่รวมกิบกะนะ เนี่ยครับแล้วก็บินบินเร็วด้วยผมนะ ประมาณห้าร้อยกว่านอตนะผม ห้าร้อยสี่สิบนอต ถือว่าเร็วผม
โอเคผมเป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมจากที่ผมทดสอบฮอญี่ปุ่นลำนี้ไปนะผม ถือว่าแรงนะผมแรงมากเลยอะฮอญี่ปุ่นลำนี้เฟียวดีด้วยนะผม ใครชอบก็ไปจัดซื้อกันได้นะผมราคาห้าร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับผมใน Battle Pass วี ไอ พี นะครับผม ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมชอบกด Like ใช่กดติดตามนะผม บ๊ายบายผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จุ๊บๆ